กราบสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโต ช่องที่อัดแน่นไปด้วยเกมสยองขวัญครับแก้วครับชามครับบ้านนะครับวันนี้ก็หยิบเอาเกมสยองขวัญในเกมหนึ่งมาเล่นให้ดูครับเรื่องราวของอพาร์ตเมนต์ใครเคยอยู่อพาร์ตเมนต์บ้างอพาร์ตเมนต์มันก็จะเป็นห้อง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 อารมณ์เหมือนคอนโด ก็คืออยู่ห้องใกล้ๆกันอยู่ในตึกเดียวกันมีหลายๆห้องชั้นหนึ่งมีหลายๆห้องมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆเกมนี้มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในห้องข้างๆบ้านเราเนี่ยแหละครับผมสมมติคุณอยู่ห้องหกหนึ่งหกมันมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ห้องข้างๆหกหนึ่งห้ามันมีบางคนอาจจะเคยโดนรบกวนจากห้องข้างๆถูกไหมมีเสียงเคาะยามดึกกระแทกแรงๆปัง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 โอ้ยฉันนอนไม่หลับเขาทำอะไรกันแต่เรื่องนี้มันแบบหลอนกว่านั้นมันมีอะไรที่น่ากลัวกับเสียงกระแทกตอนกลางคืนเสียงครางหงุงหงิงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับในเรื่องราวครั้งนี้ก่อนจะเล่นเกมก็ขอแนะนำนะครับให้ทุกคนสวมแว่นดีๆสักอันหนึ่งแว่นกรองแสงที่จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวน่ากลัวนี้ไปได้คือต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อต้องใช้สายตาเยอะขนาดนี้เข้าใจว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เราเกิดในสมัยยุคหินพัฒนามาจากลิงเมื่อก่อนไม่ต้องมานั่งจ้องจออะไรเยอะขนาดนี้ทุกวันนี้โอ้โหมอนิเตอร์รอบตัวเราไปหมดไม่ว่าจะเป็นมือถือจอคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งเดินผ่านหน้าห้างไม่ได้อยากจะโดนแสงแม่งก็มีมอนิเตอร์อันเบิ่มสาดแสงเข้ามาใส่ตาเราทุกคนครับที่พูดมานี่ไม่ได้ไม่ได้โม้นะนี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นหาแว่นดีๆมาใส่แว่นกรองแสงที่พี่นัทจะแนะนำก็คือแว่น Ophtus ซึ่งแนะนำมาร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยคือมันใช้ดีจริงๆล่าสุดนี่เปลี่ยนมาใช้ Ophtus นะครับตัวนี้ Spitfire แล้วใช้เลนส์ Retina X Amber ด้วยดียังไง Spitfire เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ตัวท็อปซึ่งจะมีห้ารุ่นด้วยกันเนาะมันมี Phantom ที่พี่เคยโชว์ให้ดูแล้วแล้วก็อันนี้เป็น Spitfire ซึ่งข้อดีของเขาคือบิดงอทนไม่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียวเพราะเขาใช้อะไรครับนี่คือ Stainless Steel ไง Exalt Stainless Steel ที่แบบวัสดุยอดเยี่ยมมากเทคนิค laser cut ที่ปกติแว่นที่ใช้ laser cut เนี่ยราคาเป็นหมื่นแต่อันนี้เขาขายในราคาหลักพันนะครับที่สำคัญอีเลน Amber นี่มันช่วยได้เยอะมากจริงคือพี่ช่วงนี้ติด Diablo สี่สายตาพี่แทบจะพังแล้วตอนนี้แต่ใส่แว่นนี้มันบรรเทาไว้ได้เยอะมากนะครับเลนส์ Amber คือเลนส์คุณภาพสูงสุดของเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจฟังมาขนาดนี้เอออยากได้สักอันนึงอะพี่ก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างคุณจะเอาไปตัดสายตาก็ได้เอาไปตัดให้เป็นแบบเลนส์ auto ที่แบบออกแดดแล้วกลายเป็นสีดำถนอมสายตาเหมือนแว่นกันแดดเท่ๆก็ได้เหมือนกันนะครับไปลองก็ได้ที่ shop เขาก่อนแบบเห็นราคาแล้วตกใจเอาไปลองที่ shop ก่อนว่าชอบไหมที่ shop ก็จะมีสี่สาขาอโศกนะแวะไปได้สยามสีลมหรือแม้กระทั่งสวนจตุจักรนะครับไปขอลองไปขอเล่นไปขอแบบสวมหลายๆแบบเพราะมันมีทั้งเหมาะกับผู้ชายผู้หญิงมีหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะถามว่าโมอย่าลืมบอกว่านัทปิ่นโตนั้นมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทของไม่ดีจริงไม่แนะนำหรอกนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยโอ้จอซ่าขนาดกูจ้องจอคอมแล้วกูยังต้องมาเจอจอซ่าในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งบ้าจริงแต่โชคดีที่ฉันใส่ Ophtus อ่ะเริ่มเกม เป็นไงสุดยอดไปเลยสินะหมายถึงแว่นเนี่ยสุดยอดไปเลยโทรศัพท์ก่อนอืมโทรหาใครเนี่ยฮัลโหลทำไมเขาไม่รับสายอ่ะ
Nine one one, what's your emergency?
นายวันวันครับมีเหตุฉุกเฉินอะไรคะ
To report some strange noises I've been hearing
พอดีหนูได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆอะค่ะ
four through six, I think it is.
Uh, I've just been kind of concerned about it.
อยากให้คุณตำรวจมาเช็คให้หน่อยได้ไหม
All right,
คะ
send someone over to check it out.
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป นะคะ
Okay, thank you. Bye.
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย มีคนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเข้ามากลางดึก บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆจากอพาร์ตเมนต์ห้องข้างๆ และนี่คือเทปบันทึกเหตุการณ์ของการตรวจค้น อพาร์ตเมนต์หมายเลข สี่สามหก เราคือตำรวจนั่นเอง แล้วนี่คือภาพที่แบบว่า แนวนี้อีกแล้ว ผมโคตรชอบแนวนี้เลย แนว วี เอช เอส นั่นเองนะครับ แนวเทปบันทึก เนี่ยครับ มองไปไหนก็เจอแต่แสง โอ้ย แสง ปวดตา ปวดตา แต่โชคดีนะ โชคดีเพราะอะไร ออฟตัสไงล่ะ อพาร์ตเมนต์หมายเลข สี่สามหก ภาพสวยเดียภาพมันแบบ มันเหมือนจริงอ่ะทุกคน หมายถึงเกมอ่ะนะ ผมจะพยายามเลื่อนเมาส์ช้าๆ ไม่ให้ทุกคนเมากล้องนะครับ ผมเข้าใจว่าคนดูหลายคนช่องเราอ่ะ เจอเกมแนวเนี้ย แล้วหมุนภาพเร็วๆจะเมากล้อง ผมก็พยายามทุกครั้งเลยที่จะหมุนเบาๆ แต่บางทีจังหวะหนีตาย หรือเหตุการณ์กระทันหันผมก็ขอโทษด้วยจริงนะครับ มันต้องหมุนตามสัญชาตญาณบ้าง แต่ถ้าไม่มีอะไรผมจะพยายามคำนึงถึงพวกคุณก่อนเสมอ ห้องหมายเลข สี่สามหก อันนี้ สี่สองสี่ โอเค มันจะเรียงไป เลขคี่ เลขคู่ เลขคี่ เลขคู่ เพราะฉะนั้น สี่สามหก น่าจะอยู่ปลายสุดทางซ้าย แล้วคนแจ้งคือห้องหมายเลขข้างๆ น่าจะเป็น เอ๊ะ แต่เท่าที่ดูนี่น่าจะมีทางไปต่อ เนี่ย จริงด้วยเพราะว่า เออ มี มีเสียงกึ่งกึ่งกังกังได้ยินไหมครับ ทุกคนได้ยินเสียงกึ่งกังกังไหมครับ มันสุดแค่สามสิบไงตรงเนี้ย เอ๊ะ เปิดไม่ได้ เราสามารถซูมกล้องได้ด้วยนะทุกคน ด้วยการกดคลิกซ้ายซูม คลิกขวาถอย อ่า แต่เห็นแล้วล่ะ เรามีจุดทางแยกครับ เกมนี้เดินแล้วหัวโยกด้วย ต้องพยายามเดินได้ช้า เดี๋ยวคนเมา เดี๋ยวคนเมากล้อง ค่อยๆไป ให้ใช้คลิกซ้ายคลิกขวาในการซูมกล้อง โอเค ฉันเรียนรู้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ สี่สามหก ก็คือห้องสุดท้ายครับ เราควรจะเคาะเรียกไอ้ห้องข้างๆก่อนไหม แบบ เอ้ย เรามาถึงแล้วนะ คุณแจ้งความอะไรกับเรา ไม่เหรอ ไม่ได้นะ เสียงอะไรวะ กระแทกอะไรวะ เนี่ย สี่สามหก เรา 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 เราเคาะเรียกห้องนี้ก่อน สวัสดีครับ ผมมาแล้วนะครับ ไม่ได้ ทุกครั้งที่ตำรวจจะเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่รู้เขารู้สึกยังไงนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมต้องสูดหายใจลึกๆก่อน มา โอ้ยเฮีย เข้าได้เลยนะครับ ไม่มีใครล็อกประตูอะไรนั้น สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีใครอยู่ไหมครับ ซูมเข้าไปก่อนเลย ขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับ ฮัลโหล โอ้มีซากขวดเบียร์อยู่ตรงนี้ครับ เหมือนว่าที่นี่จะมีคนขี้เมาคนหนึ่งที่ไม่เก็บบ้านอาศัยอยู่ นี่เป็นเหมือนกับไอซ์แลนด์ที่เคาน์เตอร์ครัวอะไรเงี้ย ผมสังเกตเห็นขวดเยอะมากนะครับตรงนั้น เวลาประมาณ เอ๊ะ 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 เสียงเปิดประตูอะ What ถือปืนได้แล้วมั้งคุณตำรวจ ห้องเนี่ยยังเปิดอยู่นะ เสียงอะไรครับ ห้องนี้ล็อก ส่วนบริเวณนี้เนี่ยบุหรี่ยังจุดอยู่เลยนะครับ เหมือนเขานั่งดูวิดีโอเทปอะไรบางอย่าง แล้วก็กินเบียร์ไปด้วยนะ ตีหนึ่งกว่าแล้วมึงไม่นอนเหรอวะ ทำเสียงอะไรโครมครามตอนตีหนึ่งวะ ซูมไปเนี่ยมันไม่สามารถจะเห็นรายละเอียดหรือว่าตัวอักษรอะไรได้นะ เพราะฉะนั้น แต่มันกดตรงทีวีได้ว่ะ เราหยิบเทปขึ้นไปเล่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ คงต้องเข้าไปด้านในแล้ว ยังไง ทำอะไรอยู่เนี่ย ประตูนี้แง้มว่ะ ต้องเป็นเสียงประตูเมื่อกี้ลูกบิดแน่เลยที่มันแง้มออกมาครับ ฮัลโหล นี่ตำรวจนะครับ มีไฟกระพริบพร้อมกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง The Times ห้องพักที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง เราลองหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาดูครับ กด F เพื่ออ่านซับไตเติล หนังสือพิมพ์บอกว่า หญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปีถูกรายงานว่าหายตัวไป ครั้งที่สี่ในรอบ สอง เดือน ตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในเมืองเล็กๆที่ชื่อบาชวิลล์ อินเดียนา มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชื่อมโยงกันของการหายตัวไปนะครับ ตำรวจท้องถิ่นก็รายงานมาว่าพวกเขากำลังพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อตามหากลุ่มลัทธิหรืออะไรก็ตามที่ลักลักลักพาตัวผู้หญิงเหล่านี้ไป ก็ขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องรายงานสถานการณ์เข้ามาให้มากที่สุดจะได้เป็นเบาะแสนะครับ โทรศัพท์แม่งมาดังตอนที่กูกำลังพยายามจะอ่านอะไรสักอย่าง What ตรงนี้ก็คัดเอาแล้วอะบ้านไม่ได้ใหญ่นะครับ อพาร์ตเมนต์นี่เล็กๆเลยนะ แต่ไอเสียงคึกคักที่เราได้ยินเนี่ย Get out ครับ เขากำลังมา รีบออกไป เขาจะฆ่าคุณ เรามีเวลาไม่มากแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ย ซ่อน เอ้า ซ่อนที่ไหนล่ะไอ้เวร มันเข้ามาดักกูเนี่ย ไอ้เหี้ย ซ่อนที่ไหน เอาซ่อนที่ไหน ซ่อนในถัง ซ่อนในตู้ กูดับไฟก่อนแล้ว กูซ่อนหลังประตูอะ ซ่อนหลังประตูห้องเก็บของ เปิดไฟไว้หน่อย ออกไม่ได้นะ เมื่อกี้มันวิ่ง เอ๊ะ นั่นประตูปะ เหมือนจะเข้าไปแอบได้เลย แต่ว่าไม่ทันแล้วมั้ง ชิต เสียงมันมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ อยากไปกดตรงนั้นจัง แต่ว่าเดินออกไปก็กลัวจะโดนมองเห็น วอด วอดไปแล้วไปแล้วปะ อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ มีเสียง มีเสียงประตูปิดไปแล้วนะครับ What He's coming เขาจะกลับมาฆ่าคุณ เขาคือใครอ่ะ แล้วกูออกได้ยัง กูออกได้ยัง ล็อกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ my god ประตูบานนี้แง้มแทน นี่กูเป็นตำรวจ มึงขอกำลังเสริมสิโง่ ขอกำลังเสริม ถ้ากูเป็นตำรวจ กูต้องขอกำลังเสริมแล้ว สถานการณ์แบบนี้ วหนึ่งเรียกวสองอะไรก็ว่าไป ห้องน้ำเปิดออกว่ะ เปิดปิดได้ไหม ไอเสียงครึ่งๆแม่งคืออะไรวะเนี่ย กดอ่านนี้ Reminder I hid the key to the drawer on a shelf in the kitchen ฉันซ่อนกุญแจของลิ้นชักนี้ไว้บนเชลฟ์ในครัว เออ บนเชลฟ์ในครัวนะ ไอ้เหี้ยมันซ่อนอะไรไว้ในลิ้นชักนี่วะ บนเชลฟ์ในครัว กูออกตอนนี้ได้ไหมก่อน บนเชลฟ์ในครัว เชลฟ์ในครัว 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 เชลฟ์ไหนวะ เชลฟ์ไหนเนี่ย กูอยู่ในครัวเนี่ย ไหนอะ อย่างนี้มึงเรียกว่าซ่อน มึงไม่ได้เรียกว่าซ่อน มึงวางไว้เฉยๆ กูเห็นหน้าคนแก่หัวเมื่อกี้เนี้ย ไอ้ ไม่ใช่คนแล้ว ซ่อนอะไรเอาไว้เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรรูปอะไรรูปภาพรูปภาพหน้าประตูนี่แล้วนั่นอะไร รูปภาพหน้าประตู รูปเนี้ย ทำไม อะอะไร ทางลับ ทางลับทุกคน มีเสียงบางอย่างเคลื่อนออก มีกลไกบางอย่างทำงาน ที่ไหน ไอ้เหี้ยเอ้ย รูนี้แน่เลย เสียงกึ้งกึ้งเนี่ย นี่มึงขังใครเอาไว้ที่นี่เนี่ย โอ้ my god แมงหวี่แมงวันกำลังเสริม วอหนึ่งเรียกวอสองเดี๋ยวนี้ โอ้เสียงแมงวันมาก่อนแล้ว โอ้โห โอ้โหกูจะเหลือเหี้ยอะไรล่ะตอนนี้ ตายหรือยัง แต่ขยับตัวไม่ได้แล้วทุกคนกูว่าขันหลังไปโดนแน่ๆหนึ่งสอง โอ้ มันเดินถอยไป ถอยไปไหน ถอยไปไหนกูเนี่ยกูเนี่ยกำลังเสริมเนี่ย ไอ้เหี้ย กูนึกว่าจะพุ่งเข้ามา มันถอยออกเว้ยมันยังเหลือทางให้เราเดินทุกคน แต่จะได้ออกไหม นั่นเป็นคำถามที่อยู่ในใจ ว่ากูจะได้ออกหรือไม่ ไอ้เหี้ย ออกหรือไม่ ไม่ออก โอ้ย อะไรอีกอะนั่นอะไรอะ แล้วดับไฟทำไมแล้วทำยังไงต่อคราวนี้ชีวิตกู โอ้ยเป็นตำรวจตำรวจมันก็พังประตูออกไปเนาะ เอ๊ะ เวลาเหมือนจะเดินแล้วครับ ไอเสียงกึ้งกึ้งนี่ยังไม่หมดนะเนี่ย ทีวียังเปิดไม่ได้นะครับ หมุนช้าๆหมุนช้าๆเดี๋ยวคนเมากล้องเดี๋ยวคนเมากล้อง หมุนช้าๆอือ ปล่อยกูออกไปจากที่นี่เถอะนะกูไม่ไหวแล้ว แล้วทำยังไงต่อล่ะครับเนี่ย ฮือ มันมีอะไรในห้องนั้นปะวะ เราพลาดอะไรปะวะ สับคัดเอาแม่ง มันมีค้อนไงเรา เอาไปทุบอะไรก่อนทุบประตูเหรอ เอาค้อนไปทุบประตูทุกคน เอาค้อนไปทุบประตู กูต้องไปจากที่นี่ ไอ้เหี้ยถ้าไม่ทุบประตูก็ทุบหัวแม่งเลยผีอ่ะ ขวดหกตรงนี้ได้ยังไงจ๊ะ ไปจากที่นี่ ทุบสิทุบมึงมีค้อนนะมึงทุบสิ ไอ้เหี้ยแล้วกูเอาค้อนมาทำไมวะ ทุบนาฬิกาเหรอ ทุบขวดเหรอ หรือเคาะอะไรสักอย่างที่เป็นต้นเหตุของเสียงเนี่ย มันมีอะไรปิด ขวางอยู่หรือเปล่าวะ กำแพงสักจุดในบ้านเนี้ย มีแน่ๆเลยวะตรงไหนวะ แม่มันไม่ให้ค้อนมาหรอก หรือว่าในห้องนั้นนั่นแหละ มันมีทางไปต่อเหรอ อ่ะลองดูอ่ะ What ไม่แล้วกูเอาค้อนมาทำไมเนี่ย เชี่ยเอ้ย เออทุบหัวตัวเองตายไปไหม ถ้าต้องติดอยู่ในนี้ตลอดไปแล้วก็ทุบหัวตัวเองซะ มีอะไรที่เราหยิบจับได้ไหมมีอะไรที่เรากดได้ไหม เราได้ค้อนมา เราต้องทุบอะไรสักอย่างนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเราต้องทุบอะไรนะ พยายามเดินหากลิ่น หรือวี่แววบางอย่างอยู่ อุ้ย ไอ้เหี้ยล็อกห้องทำไมเนี่ย โอ้ย กูเข้ามุมก่อนแหละ โอ้ย จังหวะนี้หรือเปล่าที่ต้องใช้ค้อนเนี่ย มันเปิดเข้ามาก็ทุบหัวมันแค่นั้นแหละ ก๊อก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 ด้วยไอ้เหี้ยแอบนี่แอบใต้ติ เฮ้ย กำลังเสริม ถึงเวลาแล้วมั้ง กูเดินไปเนี่ยถ้าสมมติว่าโจรแม่งฉลาดแม่งแอบอยู่ข้างๆสักข้างหนึ่งกูเดินไปกูโดนกระชากคอ กูตายเลยนะตำรวจก็ตำรวจเถอะ กูพยายามมองก่อน มองก่อน เฮ้ย ซ้าย ขวา ปล่อยกูไปเถอะนะ ถ้ามึงจะไม่ฆ่ากูมึงก็ปล่อยกูเถอะ ทุบทีวีแม่ง บ้านมึงก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย อย่าทรมานกูเลยขอร้อง ไม่ปล่อยกูสักทีอีเวน เอ๊ะ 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 อะไรอ่ะ เจอรูแล้วป๊อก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 เร็ว มีอะไรในนี้หรือเปล่า เทป มึงมีเวลามานั่งดูเทปในบ้านของฆาตกร ซึ่งฆาตกรเดินอยู่ในบ้านมึงเอาเทปมาเปิดในบ้านหลังนี้ตอนนี้ ได้ ได้อยากดูดูทำเหมือนอยู่บ้าน make yourself at home มามึงนั่งโซฟาแดกเบียร์ดูดบุหรี่กับมันเลยเอ้าเริ่ม อะไร ให้กูดูอะไร อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย What นี่มันบ้านหลังนี้นี่ นั่นมันคือห้องที่ไปทางลับนี่ เก๊ะ อะไรอะ เฮ้ยอะไรวะ เอ็กไปเอ็กซเรย์เหรอ อะไรอะรูปเหมือนรูปกระดูกสักอย่าง มีกุญแจอยู่ใน ซี่โครงเหรอครับ แถวแถวเชิงกรานแถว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 ตรงสะโพก เหรอกูต้อง ไปเอากุญแจที่อยู่ในท้องคนเนี่ยนะ แล้วกูจะเอาอะไรงักออกมา มีดเหรอ ไอ้เหี้ยไหนมีดก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้กูถามจริง กูเป็นตำรวจจริงเหรอเนี่ย ตำรวจไม่ทำอย่างนี้ ตำรวจต้องเรียกเพื่อน ต้องเรียกหน่วยนู้นหน่วยนี้มาแล้ว มึงต้องไม่ลงมืออะไรด้วยตัวเองแบบนี้ มึงไม่ใช่ตำรวจ ไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่ตำรวจ โอ้ โอ้ยควานเอากุญแจ ซึ่งเป็นกุญแจอะไรก็ไม่รู้ออกมา กุญแจบ้านหรือเปล่านะ ไหนอะไส้ไม่เห็นแตกเลย โอ้เสียงไม้ลั่นหนักมากข้างนอก ปล่อยกูเหอะ มันไม่เหลือประตูเหี้ยอะไรให้ไขแล้วนอกจากทางออก ปล่อยกู ใครแจ้งกู ใครแจ้งกูให้กูมาที่นี่ อีเวนมึงแกล้งกู What นั่นมึงเป็นตำรวจมึงก็กลัวมันทำเหี้ยแล้วก็วิ่งสิ แล้ว มึงเป็นตำรวจมึงก็ชักปืนออกมา มึงวิ่งทำไมเนี่ย ออกไป กำลังเสริม กูไม่เข้าใจมึงตำรวจตรงไหนมึงวิ่งทำไม ปืนก็มี ลงข่าวเลยมึง Breaking news
In local news, Sam Turner, the Bacqueville abductor, has been apprehended, and a court trial will take place on his case in a month.
ข่าว ท้องถิ่นวันนี้ แซมเทอร์ เนอร์ถูกพบ
In a police interview, the Bacqueville abductor confessed to the abduction and brutal murders of four known victims,
ศพในอพาร์ตเมนต์ อ๋อไม่ใช่แ ซมเทอร์เนอร์คือฆาตกรครับ
including Jennifer Lyon,
เป็นคุณหมอด้วย
his neighbor who was pregnant at the time of her abduction. When describing his crimes,
มีคนหนึ่งที่ถูกที่ถูกจับ ตัวไปตอนท้องด้วยนะครับ
Sam Turner quoted, "I'm not ashamed of what I have done and have no remorse.
ผู้หญิงอ่ะ
A ceremony will be held in Bacqueville Town Square in memory of the victims and their families.
แล้วเขาก็ ให้การว่า เขาไม่รู้สึก เสียใจที่ทำลงไป เลย
It is currently unknown if there are further victims."
ยังไม่แน่ใจว่าจะมีเหยื่อมากกว่าสี่คนนี้ด้วยหรือเปล่า ฆาตกรเลือดเย็นมากนะครับ จบเรียบร้อย บ้าบอคอแตกแหกขี้คอก และนี่คือเรื่องราวของตำรวจที่วิ่งหนีฆาตกรนะครับ ซึ่งจบลงไปแล้วนะ ถ้าทำให้เมากล้องพี่ขอโทษด้วยนะ บางจังหวะมันไม่ได้จริง ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับคลิปนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้ารู้สึกว่าดูคลิปนี้แล้วปวดตาเมื่อไหร่ หรือทำอะไรแล้วปวดตาเมื่อไหร่ก็ไปหาแว่นกรองแสงดีๆมาใส่ Ophtus รอคุณอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ กูจะเหลือเหี้ยอะไรล่ะตอนนี้